ใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์ให้กับน้องๆนะคะ หรือว่าผู้ปกครองคนไหนมีลูกที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ต้องใช้เรียนออนไลน์ วันนี้ค่ะมีหนึ่งรุ่นที่คิดว่าอาจจะเป็นตัวเลือกให้กับคุณได้ นั่นก็คือตัว Chromebook นั่นเอง ราคาและสเปคของเขาเนี่ยค่อนข้างเหมาะกับน้องๆ แต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจว่าซื้อมาแล้วเนี่ยจะเหมาะกับการเรียนแค่ไหน วันนี้ค่ะจันก็เลยจะพาทุกคนเนี่ยมาไขข้อสงสัยกันว่าเจ้า Chromebook ตัวนี้เหมาะกับการเรียนแค่ไหนค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า Chromebook เนี่ยมันคือคอมพิวเตอร์แบบไหน จริงๆแล้วนะคะ Chromebook เป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำงานได้เหมือนคอมพิวเตอร์ปกติทั่วๆไปเลย แต่แตกต่างกันที่ระบบปฏิบัติการค่ะ เน้นการทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตและคลาวด์เพื่อให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้สะดวก ดังนั้นราคาเครื่องเนี่ยก็จะถูกลง ซึ่งนะนิยมมากๆในเมืองนอก กลุ่มคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษาหลายโรงเรียนเนี่ยก็นิยมตัวนี้เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ อย่างที่อยู่ในมือแจนตัวนี้นะคะ ก็คือ ASUS Chromebook Detachable CZ1 เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย แล้วก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามันสามารถใช้งานได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยนะ คือถ้าคุณเอาออกมาฟึบ นี่ก็จะเป็นแท็บเล็ต แต่ถ้าคุณติดลงไป ตรึงตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น labtop นั่นเองนะคะ ถือว่าใช้งานได้สะดวกมากๆเลย ที่สำคัญเมื่อเป็นอย่างนี้นะ คุณสามารถจิ้มจอได้ด้วย ก็คือทัชสกรีนได้นั่นเอง ขนาดเล็กกระทัดรัดค่ะ สามารถพกติดตัวไปได้เลยค่ะ หรือถ้าอยากจะแบบเก็บใส่กระเป๋าก็ต้องบอกเลยว่ามันขนาดเล็กกระทัดรัด ดังนั้นใส่กระเป๋าไปโรงเรียนก็สบายๆเลยค่ะ เอาละค่ะ มาดูกันว่า 5 เหตุผลที่ทำให้คอมพิวเตอร์รุ่นนี้นะ เหมาะกับการเป็นอุปกรณ์คู่ใจในการเรียนรู้ของน้องๆ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ ข้อที่1รุ่นนี้นะคะ เน้นออกแบบมาให้ใช้งานง่ายๆกับน้องๆวัยประถมเป็นหลักเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่วัยประถมอย่างเดียว สามารถใช้ตั้งแต่ประถมไปจนถึงมัธยมปลายเลยก็ได้ค่ะ ดังนั้น ASUS ค่ะ ให้ความสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือเรื่องของความแข็งแรง ความทนทาน เพราะเขารู้ว่าเด็กวัยนี้ไม่ค่อยระมัดระวังสักเท่าไหร่ เป็นวัยกำลังซนใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเขาอาจจะทำของตกไปได้ หรือว่าไม่ค่อยดูแลของ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ต้องเอาไปซ่อมบ่อยๆเนี่ยไม่พอใจแน่นอน ไม่ปลื้มแน่นอนค่ะ เครื่องนี้ก็เลยทำให้แข็งแรงเป็นพิเศษเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ถ้าคุณสังเกตดีๆ รอบๆ ตรงนี้เหมือนใส่ bumper มาให้เลย มันเป็นยางนะทำให้มันลดการกระแทกจากการใช้งาน ถ้าคุณทำตกจากโต๊ะนะคะ มันก็ยังสามารถป้องกันตัวเครื่องได้อยู่ แต่คุณจะต้องแลกกับขนาดที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ขอบยางอันนี้เนี่ยมันเป็นเคสที่คุณสามารถถอดออกได้ ดังนั้นถ้าใครรู้สึกว่าอยากใช้อะไรที่มันบางลง คุณก็แกะออกมา ตัวเครื่องตัวนี้มันก็จะบางลงกว่าตอนใส่เคสเยอะเลยค่ะ ถามว่าบางขนาดไหนเดี๋ยวแจนทำให้ดู นี่นะ นี่ค่ะ บางนะคะ แค่ 8.95 มม แล้วก็หนักแค่ 500 กรัมเท่านั้นค่ะ เบามากทุกคน ถือเหมือนสมุดเล่มหนึ่งเลยค่ะ เอาละค่ะ เห็นความบางความเบาแล้ว ทีนี้เรามาดูด้านหลังของตัวเครื่องเขาดีกว่านะคะ ด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยเขาคิดมารอบด้านแล้วนะ ถ้าคุณสังเกตดีๆ ผิวด้านหลังของเขาตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นผิวแบบ 3 มิตินะ จะวิบวิบวับวับนิดนึง รวมถึงด้านหลังของคีย์บอร์ดเหมือนกัน นี่ก็จะไม่ใช่ผิวที่เรียบไปเลยนะคะ จะมีแบบผิวสัมผัสนิดนึง เพื่อทำให้เราแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันลื่นแล้วก็หลุดมือไปได้ง่ายๆค่ะ ส่วนเรื่องของความทนทานนะคะ ในเมื่อทำขอบยางมาให้ขนาดนี้แล้ว ก็ต้องบอกว่าเครื่องนี้ทนทานมากๆ อย่างที่บอกไป เพราะเขาผ่านมาตรฐานความทนทานแบบ military grade เลยนะ เอาเครื่องนี้ไปทรมานสมบุกสมบันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการตก การกระแทกหรือแบบแรงกดทับต่างๆ ในหลายๆสถานการณ์ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเครื่องนี้จะไม่พังง่ายๆนะคะ ส่วนแป้นพิมพ์เองนะเขาก็บอกว่าผ่านการทดสอบมามากกว่า 10 ล้านครั้งแล้วค่ะ ดังนั้นถ้าน้องๆเนี่ยสะพายเป้โยนเป้ลงรถลงพื้นอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลเครื่องนี้จะไม่กระทบเลยค่ะ 2 ค่ะ คือเรื่องของจอนะคะ ต้องบอกว่าค่อนข้างใหญ่ทำให้เด็กๆเนี่ยไม่ต้องเพ่งสายตามากเกินไปนะ ASUS Chromebook Detachable CZ1 เนี่ยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสนะคะ ใหญ่ถึง 10.1 นิ้ว ความละเอียด Full HD ส่วนสัดส่วนภาพเนี่ยอยู่ที่ 16:10 ค่ะ ขนาดกำลังพอดีไม่ได้ใหญ่เกินไปไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ พกพาสะดวกใส่กระเป๋านักเรียนได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะ คุณก็จะสามารถเห็นทุกอย่างได้ชัดค่ะ เด็กๆกำลังสายตาดีดังนั้นโอเคค่ะ นอกจากนี้นะคะ หน้าจอของเขาเนี่ยผ่านการรับรองแบบ TUV Rheinland Certification นะคะ ที่ช่วยป้องกันดวงตาของน้องๆด้วย ก็ลดแสงสีฟ้าทำให้เรารู้สึกสบายตาเวลาใช้งานนานๆ ไม่เมื่อยสายตานั่นเองค่ะ ก็ถือว่าแข็งแรงทนทานแถมยังดีต่อสุขภาพตาน้องๆด้วยค่ะ เอาละค่ะ มาต่อกันที่ข้อที่ 3 ดีกว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานเลย หลังจากที่จะลองใช้งานมานะคะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ใช้งานง่ายมากๆนะ เนื่องจาก ASUS Chromebook เนี่ย Detachable CZ1 นะคะ เขาจะใช้ระบบปฏิบัติการที่เป็น Chrome OS ซึ่งเด็กๆเนี่ยอาจจะเข้าใจได้ง่ายกว่า เพราะว่าระบบของเขาจะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่นะคะ ทุกอย่างจะทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต และเก็บไว้บนคลาวด์ แต่มีข้อจำกัดหลักๆเลยนะ คุณจะต้องมีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นถึงจะสามารถใช้งาน Chromebook ได้แบบเต็มที่นั่นเองค่ะ ส่วนแอปที่คุณใช้งานบ่อยๆนะเขาก็มีมาให้ครบมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปที่ทำงานด้านเอกสารใช่ไหมคะ Google Doc Google Sheet ทุกอย่างมีมาหมดเลยนะคะ แอปวิดีโอคอล แอปจดบันทึก แอปดูหนังฟังเพลง รวมถึงแอปแต่งภาพ ไปจนถึงเล่นเกม คุณสามารถโหลดเพิ่มได้หมดเลยนะคะ ใน Play Store ก็เหมือนการโหลดแอปเข้ามือถือตัวนี้เหมือนกันเลยค่ะ มาถึงข้อที่ 4 ค่ะ บอกเลยว่าข้อนี้ถูกใจผู้ปกครองแน่นอน เพราะว่าคุณจ่ายครั้งเดียวจบค่ะ ได้ครบทุกอย่างในเรื่องของอุปกรณ์เสริมนะ ปากกา stylus ได้เลยนะคะ แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดได้มาหมดเลย เรียกว่าแกะกล่องปุ๊บพร้อมใช้งานทันที อันนี้นะคะปากกา stylus นะ มีช่องเก็บด้านบนตรงนี้นะคะ ที่จันดึงออกมา ก็ไม่ต้องกลัวหายเลย รองรับแรงกดได้ถึง 4,096 ระดับนะ ใช้งานจดงานวาดภาพได้สะดวกสบายมากๆค่ะ ซึ่ง stylus ตัวนี้นะคะเขามีแบตเตอรี่ในตัวเสียบชาร์จ 15 วินาที คุณจะสามารถใช้งานได้นาน 45 นาทีนั่นเอง แต่เวลาใส่เคสแล้วเนี่ยก็อาจจะมีความลำบากนิดนึงในการดึงออกมา แต่ก็สามารถแงะออกมาได้ไม่ได้มีแบบความยากขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าช่องเขาเนี่ยไม่ได้มีสปริงมาให้ ดังนั้นก็ใช้นิ้วเราแงะล้วนๆเลยนะคะ ขอบตรงนี้มันหนานิดนึงอาจทำให้ดึงยากนิดหน่อย ส่วนตัวคีย์บอร์ดเองนะคะ ก็ดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆ สามารถถอดเข้าถอดออกได้ง่ายมากๆค่ะ แล้วข้อสำคัญเลยเขาออกแบบแบบกายศาสตร์ ดังนั้นนะ ถ้าคุณวางแบบนี้ถือว่าผิด คุณจะต้องขึ้นมาแบบนี้นิดนึงนี่มันจะเอียงนิดนึงเห็นไหมคะ ตรงนี้นะ มันจะยกขึ้นมานิดนึงทำให้เราเนี่ยสามารถพิมพ์นานๆ แล้วไม่เมื่อยมือค่ะ พอมารวมกับแบบนี้นะ ก็ถือว่าใช้งานได้สะดวกสบาย แล้วแป้นพิมพ์ของเขานะคะ มีช่องว่างห่างกัน 1.5 มิลลิเมตรทำให้คุณสามารถกดแป้นพิมพ์ได้อย่างแม่นยำ ก็ถือว่าแบบเวลาพิมพ์เนี่ยจะไม่มีแบบอุ๊ยเผลอไปโดนตัวอื่น พิมพ์ได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ จะบอกว่าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะ มันจะกันน้ำหกได้ด้วย ดังนั้นถ้าเผลอแบบอุ๊ยกินน้ำอยู่ตึ๊กแล้วน้ำหกลงไป ก็ถือว่าปลอดภัยไม่พังแน่นอนค่ะ มาดูตัวเคสกันบ้างดีกว่าค่ะ ตัวเคสเป็นขอบยางนะคะ ค่อนข้างหนาเลย แต่ว่าเขาก็ทำมาเพื่อป้องกันการกระแทกนั่นเอง ด้านหลังตรงนี้ถ้าสังเกตดีๆนะ มันทำจากผ้า ดังนั้นน่ะมันก็ทำให้เราไม่ลื่นมือ แล้วก็จะมีตรงนี้กางออกมาได้ ดังนั้นก็จะเป็นเหมือน kickstand ให้คุณนะคะ เขาไม่ได้มีตัวล็อกมานะ แต่ว่าเท่าที่ใช้งานอยู่มันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้หลุดอะไร ก็จะมีบางองศาที่คุณกางออกมาปุ๊บแบบเนี้ยก็จะถือว่าทำงานได้แน่นที่สุดนั่นเองค่ะ ถามว่าพอใช้งานมาแล้วเนี่ยเสียงดีไหมกล้องดีหรือเปล่า เท่าที่แจนลองมาถือว่าใช้งานได้สะดวกสบายมากๆ กล้องถือว่าโอเคเลยในการที่เราจะสามารถประชุมออนไลน์กับเพื่อนๆ ก็จะเห็นหน้าเราชัดค่ะ ไม่ได้แบบเบลอทุกอย่างถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็เสียงของลำโพงไม่ได้ดังมาก แต่ว่าในไซส์เท่านี้ถือว่าได้ยินชัดเจนเลยค่ะ มาเข้าเรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่าค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมชิป MediaTek Kompanio 500 แบบ 8 core พัฒนาบนเทคโนโลยี 12 นาโนเมตรค่ะ เขาแบ่งออกมาเป็นอย่างนี้ 4 core สำหรับประหยัดพลังงาน แล้วอีก 4 core สำหรับประสิทธิภาพสูงนั่นเองนะคะ ส่วนชิปกราฟิกเนี่ยเป็น Mali G72 รวมถึงมีชิป APU เพื่อประมวลผลด้าน AI ด้วยค่ะ RAM นะคะเป็น LP DDR4X ค่ะ ให้มา4 กิก ส่วนความจุเนี่ย 128 กิกค่ะ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 และ Bluetooth 4.2 ก็เรียกว่าค่อนข้างครอบคลุมนะคะ การใช้งานทั่วๆไปได้สบายๆเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปค่ะ กล้องนะมี 2 ตัวด้วยกัน แบ่งมาเป็นกล้องหน้าความละเอียด 2 ล้าน แล้วก็กล้องหลัง 8 ล้านค่ะ รองรับ AI ด้วย แบตเตอรี่นะคะสามารถใช้งานได้นานสูงสุด 11 ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็พอร์ตชาร์จของเขานะคะ อยู่ตรงนี้นี่ เป็น USB-C ซึ่งอยู่คู่กับรูหูฟัง 3.5 มม เลย ด้านบนตรงนี้นะคะ เป็นไมโครโฟนกับลำโพง ซึ่งมีอย่างละ 2 ตัวด้วยกันค่ะ มาเข้าเรื่องสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ คือเรื่องของการรับประกัน ซึ่งต้องบอกว่า ASUS Chromebook Detachable CZ1 เนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มองค์กร ดังนั้นนะ การรับประกันจึงมีมากกว่าผลิตภัณฑ์ที่ขายให้กับคอน sumer ทั่วไป เมื่อซื้อแล้วจะได้อะไรบ้าง อย่างแรกเลยได้ประกันที่ค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียว ประกันแบบทั่วโลกนานถึง 3 ปี ส่วนในไทยนะคะ จะได้บริการตรวจซ่อมฟรีถึงที่เลยนะ ยาวๆ 3 ปีเลยค่ะ นอกจากนั้นในปีแรกนะ คุณจะได้ perfect warranty ก็คือประกันอุบัติเหตุที่คุณคาดไม่ถึง อย่างเช่น เครื่องตก จอแตก น้ำหกใส่ หรือไฟฟ้าลัดวงจร ถ้าคุณเจอปัญหาแบบนี้ปุ๊บ เอาเครื่องมาเปลี่ยนเป็นเครื่องใหม่ได้เลย 1 ครั้งค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือความน่าสนใจของตัวอุปกรณ์ เรามาลองดูประโยชน์ของฝั่งสถาบันการศึกษากันบ้างดีกว่าว่า ASUS Chromebook Detachable CZ1 เนี่ยจะตอบโจทย์การศึกษาในแง่ของนักเรียน คุณครู ไปจนถึงผู้ดูแลระบบเนี่ยยังไงได้บ้างค่ะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าปัญหาของการนำคอมพิวเตอร์ labtop หรือแท็บเล็ตมาใช้ในการเรียนการสอนเนี่ยมีหลายประเด็นมากๆเลยค่ะ ความหลากหลายของอุปกรณ์ รุ่นต่างกันก็มีความยุ่งยากแตกต่างกันไปในการใช้งาน หรือแม้กระทั่งโปรแกรมต่างๆ ต่างกันก็ใช้งานแตกต่างกันใช่ไหมคะแอปด้านการศึกษาที่รองรับก็เหมือนกัน การดูแลหลังบ้านจนไปถึงการรักษาความปลอดภัย ถ้ายิ่งหลายรุ่นหลายสเปคทุกอย่างก็ยิ่งซับซ้อนวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ ส่วนในฝั่งของนักเรียนนะคะ ASUS Chromebook Detachable CZ1 เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานได้ง่าย สามารถเข้าถึงเนื้อหาที่หลากหลายได้ ทั้งภาพและเสียงทำให้เขาเนี่ยสามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างลึกซึ้งนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยของเขานั่นเอง ส่วนในฝั่งของคุณครูเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่จำเป็นต้องโฟกัสเรื่องอุปกรณ์แล้ว เพราะว่าทุกอย่างทำงานผ่านระบบออนไลน์ทำให้หันไปโฟกัสกับเนื้อหาของการเรียนการสอนได้มากยิ่งขึ้น ก็คือว่าง่ายๆตัดความกังวลใจเรื่องของเทคนิคออกไป คุณก็โฟกัสแค่เรื่องของการเรียนการสอนอย่างเดียว ส่วนเรื่องของโรงเรียนเองก็ต้องบอกว่าประหยัดงบได้หลากหลายเลย เพราะว่า Chromebook เนี่ยมีราคาถูกกว่า labtop ทั่วๆไป ดังนั้นการซื้อในจำนวนเยอะเนี่ยทำให้เขาสามารถได้ราคาที่ถูกลงไปอีกค่ะ แถมไม่จำเป็นต้องทุ่มงบประมาณสร้างระบบ IT ของตัวเอง หรือว่าโปรแกรมหรือแอปต่างๆ ที่รองรับนะ เพราะว่าทุกวันนี้ราคาค่าใช้จ่ายแบบนี้สูงมากๆนะคะ แล้วก็ต้องมีคนที่มีความรู้เยอะๆ เกี่ยวกับเรื่องของระบบหรือเรื่องของ IT เนี่ยมาคอยดูระบบตลอดเวลาเพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแบบให้ทันการนะ เมื่อหันมาใช้ Chromebook นะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยก็แค่เตรียมอินเทอร์เน็ตให้พร้อมก็พอ หาอินเทอร์เน็ตที่มันเสถียรเท่านี้แหละคุณก็จะสามารถใช้งานได้ ส่วนแอปพลิเคชันเพื่อการศึกษาเนี่ยก็มีให้เลือกเยอะมากมายแล้วค่ะผ่านระบบของ Google เองนะคะ ฝั่งของผู้ดูแลระบบก็สามารถจัดการได้ง่ายขึ้น เพราะว่าทุกอย่างทำงานผ่านคลาวด์นั่นเองค่ะ ระบบการบำรุงดูแลรักษาก็น้อยมากๆนะคะ แถมมีระบบจัดการอุปกรณ์ สั่งทีเดียวทำได้ครบทุกเครื่องเลยค่ะ ดังนั้นก็ไม่ต้องมาทำทีละอันแล้วค่ะ จะเลือกการจัดการเป็นรายคนก็สามารถทำได้ ระบบรักษาความปลอดภัยก็มาตรฐานของ Google เลย ดังนั้นเนี่ยจะสามารถแบ่งเบาภาระของฝ่าย IT Support ได้เยอะเลยละค่ะ นอกจากนั้นนะคะ โรงเรียนยังสามารถอัปเกรดฟีเจอร์ต่างๆ เพิ่มขึ้นได้หมดเลย ผ่านทาง Chromebook Education Upgrade นะคะ คุณสามารถเลือกให้เหมาะสมตามการใช้งานและขนาดของโรงเรียนได้เลยค่ะ ก็ถือว่าสามารถ customize ให้กับโรงเรียนของคุณได้เนาะเลือกได้ทั้งแบบพื้นที่การเก็บข้อมูล ถ้าคุณมีข้อมูลเยอะมากๆ ก็สามารถเลือกเพิ่มขึ้นได้นะ ระบบความปลอดภัยที่แน่นหนายิ่งขึ้นนะคะ อีเมลโดเมนของโรงเรียนก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกัน จนไปถึงนะคะ บริการเสริมต่างๆ ที่มากมายมากๆเลยที่สามารถปลดล็อกขีดจำกัดด้านการศึกษาไปได้อีกขั้นหนึ่งเลยละค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ราคาเครื่องนี้อยู่ที่ 20,900 บาทค่ะ ก็เรียกว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะเรื่องของความทนทานใช้งานง่ายจ่ายครั้งเดียวจบนะ คุณได้อุปกรณ์ครบทุกอย่างนะคะ แถมการรับประกันเนี่ยยาวถึง 3 ปี ใครที่กำลังมองหาอุปกรณ์นะที่ใช้งานคุ้มค่าให้กับลูกๆหลานๆหรือว่าน้องๆต่างๆนะคะ สามารถลองดูตัวนี้ได้เลย ตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งตัวที่คุณอาจจะลองไปพิจารณาดูก็ได้ค่ะ ใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส่วนใครที่ใช้ Chromebook อยู่นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ว่าชอบแบบไหนหรือว่าอยากให้เขาพัฒนาในแบบไหนนะเดี๋ยวแจนจะไล่อ่านนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ